นะของเราให้สงบ นะรู้ลมหายใจ เข้าลมหายใจออกลมหายใจเข้าก็นึกภาวนาว่าพุทธ ลมหายใจออกก็นึกภาวนาว่าโธ นะทำไมเราต้องมา นั่งสมาธิ ก็เพราะจิตของเราในวันหนึ่งวันหนึ่งเรานึกคิดปรุงแต่ง ไปมากมาย ไม่เคยสงบ วิ่งไปกับอารมณ์เสมอ ถ้าสมาธินะของจิตเราไม่ตั้งมั่น เราก็ไม่มีปัญญาจะแก้ความทุกข์ ในใจของเราได้ เราเรียน เราทำงาน เพื่อความเป็นอยู่ได้อยู่รอดของชีวิต แต่ใจของเราก็ยังเป็นทุกข์อยู่ นะพระพุทธเจ้าสอนให้พวกเรามา ปฏิบัติความดีมีทานมีศีล มีการภาวนาเป็นหนทางอันประเสริฐ นะที่จะ พ้นจากความทุกข์ได้ เหมือนในวันสงกรานต์ เราก็จะมีความเย็น เย็นเย็นใจ ให้น้ำรดน้ำดำหัวให้เกิดความเย็นกายขึ้นมาในฤดูร้อน ของประเทศไทย ก็จะคลายความร้อนลงได้ เมื่อเราไม่โกรธก็จะคลายความร้อนในใจของเราลงได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาหรือทานศีลภาวนานี่ จะคลายความร้อนของใจของเราลงไปตามระดับ จากใจที่มันมืดมิดปิดบังมีแต่ความเร่าร้อน อยู่เสมอมันจะเบาลง นะอาศัยความอดทนด้วย อดกั้นด้วย นะอยู่ในโลกบางทีก็ต้องอดแล้วก็ทน มันเกิดโทสะมากๆก็กั้นอีก กั้นเอาไว้ ไม่ให้โทสะมันออกมาทางกาย วาจา ดูให้นิ่งสงบ นะก็เรียกว่า เราก็ต้องมาฝึกแหละ นะ ต้องมาฝึกจิตของเรา ถ้าไม่ได้ฝึกแล้วก็เหมือนกันหมด ไม่ว่าพระว่าโยมก็ตาม จิตทุกดวงเกิดขึ้นมาแล้วถ้าไม่ได้ฝึกแล้วเกิดโทสะขึ้นมา ก็ มีการบริภาคกันทางวาจา ชูกำปั้นก็ดีทุบตีกัน ตลอดจนทำร้ายจนถึงเสียชีวิตก็มากมาย นะเพราะโทสะที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าพวกเราปฏิบัติมีสติ ดูจิตของเราเนี่ย มันเกิดโทสะแล้ว ก็อดทนไว้อดกั้นไว้ สักครู่หนึ่งโทสะก็จะหมดไปมันเกิดขึ้นมาอีกก็อดทนอีก เราหาทางที่จะดับมันไปให้ได้ โดยการเจริญเมตตาภาวนา นะให้จิตของเราสงบ หรือการเจริญกรรมฐานพุทโธให้จิตสงบ แล้วก็มาพิจารณาถึง แก่นสารของชีวิตของเรา ว่าชีวิตของคนเราที่เกิดขึ้นมานี่มันจะมีแก่นสาร มั่นคงแค่ไหน ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ยึดว่าเป็นเราของเราสมด เราก็เอาโลกนี้มาเป็นของเรา ลมหายใจก็เป็นของอยู่ในโลก หายใจเข้าหายใจออกก็อาศัยโลกนี้อยู่ อาศัยน้ำอาศัยไฟลมในโลกนี้แหละ ที่ให้ร่างกายของเราอยู่ได้ แต่มนุษย์เกิดขึ้นมามากๆก็ทำลายโลกก็ทำลายตัวเองนั่นเอง เมื่อเรามาพิจารณาจะได้เห็นว่าชีวิตในโลกเนี่ยที่เกิดกันขึ้นมาทั้งหมด ก็เป็นของชั่วคราวเท่านั้น เป็นของเราก็เป็นตามที่สมมุติ แต่จิตของเราก็รู้ว่าเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ใช้สอย ก็ต้องเรียนต้องรู้ต้องทำกิจการงาน ต้องใช้สอยให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและครอบครัว ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นในการทำบุญทำทานตามสมควร เพื่อให้ใจไม่ยึดติด ในทรัพย์สินสิ่งของมากจนเกินไป เกินพอดี อันนี้เราก็ต้องมาเรียน ให้รู้หลักความพอดีในใจ ของเราที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกว่าใจนี้ปกติก็พอดีอยู่แล้ว แต่เมื่อมีอารมณ์ทั้งหลายเข้ามาใจเข้าไปยึดถือนั่นแหละ นะ ความพอดีมันจะหายไป เราก็ต้องมามีสติพิจารณา คิดว่าชีวิตของคนเราเกิดขึ้นมาแล้ว ก็บ่ายหน้าไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายทั้งนั้น นะไม่มีใครที่จะไม่ตาย เมื่อจะต้องตาย เหมือนกันหมดเช่นนี้ เราจะไปโกรธกันทำไมพยาบาททำไมปองร้ายทำไม ให้เกิดความทุกข์ใจ สู้เราให้อภัยกันไม่ดีกว่าหรือหรือ ปัญญาก็จะเกิดขึ้นนะถ้าจิตของเราสงบเราก็พิจารณา หยิบสังขารร่างกายนี้มาพิจารณาหยิบวัตถุสิ่งของภายนอกนั้นในโลกมาพิจารณา เห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนทั้งนั้นแหละ นะธรรมะก็จะเกิดขึ้น อันนี้จะเป็นหนทางที่จะให้จิตของเราพบกับ ความสงบและความสุข ของชีวิตที่แท้จริง จะเป็นการพัฒนาจิตของเราให้สูงขึ้นไป ถ้าเราไม่มีการศึกษาเราก็ว่า คนนั้นด้อยการศึกษา จากความจำการเรียนการรู้ แล้วถ้าเราไม่มีการศึกษาในเรื่องของความเป็นจริงล่ะ เราก็จะมีแต่ความทุกข์นะที่เกิดขึ้นมา และยิ่งจิตของเรามันไม่ฉลาด มีแต่ความยึดมั่นถือมั่นก็เกิดทุกข์ขึ้นไปมากขึ้นเรื่อยๆนะก็ต้องมาฝึก ไม่ใช่ว่าอายุมากๆนะความทุกข์มันจะน้อยลงไปตามอายุก็ไม่ใช่ มาบวชมากๆพรรษาเยอะๆกิเลสมันจะหมดไปไม่ใช่ ถ้าเกิดไม่ได้ปฏิบัติ ไม่หมด กิเลสมันไม่กลัว ไม่กลัวอายุมากๆไม่กลัวพระพรรษาเยอะๆอะไรหรอก มันกลัวธรรมะ เราก็ต้องมาฝึก ให้จิตของเรานี่นะมีธรรมะ เกิดขึ้นมา ในเบื้องต้นในขั้นของศีลก็คือขันติธรรมนั่นเอง ยังมีความอยากอยู่ ทุกอย่างห้าประการ แต่มีความอดไว้ อดทนไว้ไม่ทำ บางครั้งคนนี้ไม่ชอบเลย อยากจะตีอยากจะว่าอยากจะฆ่าแกงอะไรก็ตามเนี่ย ไม่ทำ เห็นทรัพย์คนอื่นเขามากมายอยากจะขโมยเหมือนกันไม่ทำ เห็นของรักของคนอื่นเขาก็ไม่ทำ นะไม่เอามาเป็นของเราแล้ว พูดแต่ความจริง สติของเราก็ดีอยู่แล้วก็ไม่ทำให้สติของเราเสียไป นะข้อสุราเมรยะนี่ยังสำคัญทีเดียวนะนะตายกันมากก็เพราะข้อสุราเมรยะนี่ นะตกน้ำตายขับรถชนกันตายมากมายเลย ก็เพราะว่าประมาท นะประมาททำจิตของเราให้ประมาท พระพุทธเจ้าจึงตรัสแล้วว่า นะปมาโทมัจจุโนปะทัง นะ คนที่ประมาทนั้น หรือ มีความประมาทและเป็นหนทางแห่งความตาย เห็นไหม เป็นหนทางแห่งความตายแล้ว ถ้าใครประมาทไปดื่มสุราก็รู้กันอยู่แล้ว เราประมาทแล้ว ดื่มน้อยๆก็ประมาทน้อยดื่มมากก็ประมาทมาก ดื่มแล้วนอนก็ ความเสียหายก็เฉพาะตัวเอง ถ้าดื่มแล้วไปขับยานพาหนะก็ตายกันเยอะ นี่ก็ประมาท นะ เราจะต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาท อย่างญาติโยมนี่ก็มา ทำบุญทำทาน กันตั้งแต่วันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ย ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท มีวันหยุด นะในส่วนหนึ่งก็มาทำบุญ นะพัฒนาจิต เชื่อเรื่องของบุญว่าบุญนี้ นะจะทำให้เกิดความสุขขึ้นบุญเกิดจากการให้ทาน บุญเกิดจากการสมาทานศีลบุญเกิดจากการภาวนานี่ นะเป็นบุญอย่างยิ่งทีเดียว เราจะได้สั่งสมเอาไว้ในจิตใจ นะบุญนี้ ย่อมให้เรามีความสุขในปัจจุบันนี้ แล้วก็ในชาติข้างหน้า ชาติข้างหน้ากับวันพรุ่งนี้ก็ได้ เดือนหน้าปีหน้านะหรือหมดจากภพนี้ไปอีกภพหนึ่ง นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วว่ามีจริง นะการเวียนว่ายตายเกิด นะการที่สั่งสมบุญเอาไว้ ก็ไม่ได้ไปไหนนะเป็นของเรา วัตถุสิ่งของญาติโยมนำมาถวาย นะแต่ว่าความรู้สึกจะกลับไปอยู่ที่ใจของเราเนี่ยความรู้สึกนี้เรียกว่าบุญเนี่ย ถ้าทำกรรมไม่ดีก็เป็นความรู้สึกที่บาปก็อยู่ในใจนะ นะต้องพยายาม ละบาปบำเพ็ญบุญในวันสงกรานต์นี่ ละความร้อนให้ความเย็น ทำใจให้ผ่องใส นะพัฒนาใจให้พบกับความสุข ในชีวิตของเรา นะก็ขอให้เจริญในธรรมนะเจริญพร